สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนชอบเล่า Channal ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ เรื่องที่จะหยิบมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องตำนานพระอริยเจ้าแห่งทุ่งละลม จังหวัดศรีสะเกษ นั่นก็คือหลวงปู่สวงนั่นเองค่ะท่านผู้ฟัง หากจะกล่าวถึงเรื่องราวของหลวงปู่สวงแห่งทุ่งละลม เป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมาหลายต่อหลายชั่วอายุคน มีพระอริยเจ้าองค์หนึ่งมีอายุยืนยาวหลายร้อยปี มีผู้พบเห็นมาตั้งแต่รุ่นเทวดา รุ่นปู่ รุ่นย่า ตายาย จนกระทั่งรุ่นลูกรุ่นหลาน แต่ท่านก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้น อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งยังมีปาฏิหาริย์สารพัด เป็นเรื่องเหนือโลก เหนือความคิด ความคาดหมายของปุถุชนธรรมดา โดยกล่าวกันว่าท่านเดินตากฝนไม่เปียก ดำน้ำได้เป็นชั่วโมง ล่องหนหายตัว เดินย่นย่อระยะทาง รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หาย ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และมีอีกหลายต่อหลายเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าที่ไม่รู้จบ ล้วนมีแต่ความน่าอัศจรรย์พิศวงในตัวท่านทั้งนั้น ความเป็นมาจริงๆของหลวงปู่สวง ไม่มีใครทราบประวัติท่านแน่ชัด เพราะท่านไม่เคยบอกใคร ใครถามท่าน ท่านว่าจำไม่ได้ เขาเรียกเราว่าสวงก็สวง คำพูดคำตอบของหลวงปู่สวงนั้น ฟังดูแล้วหากพิจารณาดีๆ ท่านมีความมุ่งหมาย ให้ผู้ถามผู้ฟังทั้งหลาย เลิกยึดตัวตนเข้าหาธรรมแท้ ความปล่อยวางเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ด้วยความเป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็ยังอยากรู้เรื่องราวของท่านว่าท่านคือใคร แม้ไม่รู้ก็อยากรู้ปาฏิหาริย์ของท่านอยู่ดี ซึ่งแท้จริงไม่ใช่เรื่องหลุดพ้นแต่อย่างใด หลวงปู่สวงท่านเป็นสรณะที่พึ่งของชาวสุรินทร์ ชาวศรีสะเกษ และทั้งผู้ศรัทธาทั้งใกล้และไกล รวมๆก็น่าจะมีผู้นับถือท่านทั่วประเทศ เพราะกิตติศัพท์ของท่านนั้นเลื่องลือจริงๆ ไม่ว่าการให้โชคลาภ การโปรดผู้ยากให้พ้นจากความทุกข์ ทั้งการกินอยู่ การเงิน ผู้ที่ท่านโปรดล้วนได้รับความสุขกายสุขใจ เปรียบดังได้ว่าตายแล้วเกิดใหม่ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมาก ต่างพยายามแสวงหาที่จะพบเจอท่านอีกสักครั้ง เพื่อเป็นบุญวาสนา บางท่านได้เจอ แต่บางท่านก็ผิดหวัง แต่หากมีความเชื่อศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นว่าหลวงปู่สวงท่านเป็นผู้วิเศษมีจิตเป็นทิพย์ท่านย่อมรู้เรื่องราวที่อธิษฐานถึงท่านด้วยความจริงใจและมีหลายต่อหลายคนที่ประสบปาฏิหาริย์จากการอธิษฐานถึงหลวงปู่สวงโดยการอธิษฐานต่อหน้ารูปของท่าน หรือแม้แต่พนมมือขอบารมีท่านก็ยังมี ตัวผู้เขียนเองนั้นไม่เคยกราบหลวงปู่สวงแต่ได้ยินเรื่องเล่าของหลวงปู่สวงครูบาอาจารย์ที่เคยได้ติดตามท่านอย่างหลวงพ่อสร้อยวัดเลียบลาดบำรุงท่านเล่าว่าท่านเองเคยพบเห็นหลวงปู่สวงมาตั้งแต่เล็กหลวงปู่สวงท่านปักผ้าขาวไว้ที่ไหนชาวเขมรอพยพหนีภัยสงครามจะมารวมตัวกันอยู่บริเวณนั้นเพราะรู้กันว่าจุดที่หลวงปู่ปักผ้าขาวไว้ลูกระเบิดไม่เคยตกลงมาสักครั้งเพราะบารมีหลวงปู่สวงคุ้มครอง ยามที่ชาวบ้านหนีตายจากภัยสงครามอดอยากอดหิวโหยด้วยการขาดแคลนอาหารการกินหลวงปู่สวงท่านจะมีหม้อขาวเล็กๆนำมาหุงข้าวจากนั้นก็ตักข้าวให้กับผู้ลี้ภัยสงครามทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหม้อเล็กๆที่เด็กใช้เล่นกันนั้นกลับสามารถมีข้าวเพียงพอแก่ความต้องการของทุกคนอย่างน่าอัศจรรย์ สมัยเด็กนั้นหลวงพ่อสร้อยหรือเด็กชายสร้อยสมัยนั้นเคยถูกชวนจากหลวงปู่สวงให้เดินจากศรีสะเกษไปจังหวัดจันทบุรี ด้วยว่ามีคหบดีท่านหนึ่งจากจันทบุรีนิมนต์ท่านให้ไปฉันเพลที่บ้านหลวงปู่ก็ตอบตกลงถึงวันนัดหลวงปู่ปลุกเด็กชายสร้อยแต่เช้าตรู่ตอนตีสี่จากนั้นทั้งหลวงปู่สวงกับเด็กชายสร้อยต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมาย เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแสงแดดก็เริ่มแรงกล้าขึ้นทุกขณะเด็กชายสร้อยก็เริ่มหมดแรงเพราะเดินมาหลายชั่วโมงและไม่มีทีท่าว่าจะถึงสถานที่นัดหมายของเจ้าภาพนั้นได้ มันจะเป็นไปได้อย่างไรด้วยการเดินทางเท้าเปล่าจากศรีสะเกษไปจันทบุรีที่สุดเมื่อเด็กชายสร้อยรู้สึกเหนื่อยจนใจจะขาดแล้วนั้นก็เอ่ยปากถามหลวงปู่สวงขึ้นว่าหลวงปู่มันจะถึงเมื่อไหร่เนี่ย หลวงปู่สวงตอบว่าเดินตัดทุ่งนาที่เห็นนี้ก็ถึงบ้านเจ้าภาพแล้วเด็กชายสร้อยคิดว่าหลวงปู่พูดหลอกตนเพราะมันไม่น่าเป็นไปได้อย่างแน่นอนมันจะเป็นไปได้อย่างไรเล่าเป็นการเดินทางเท้าเปล่าแต่เด็กชายสร้อยก็อดทนเดินตามหลวงปู่ไป เมื่อพ้นจากเขตทุ่งนาเด็กชายสร้อยก็เข้าไปถามคนละแวกนั้นว่าที่นี่ที่ไหน คำตอบที่ได้ก็คือเขตจังหวัดจันทบุรีคำตอบที่ออกมาจากปากคนแถวนั้นเป็นสิ่งที่เด็กชายสร้อยแทบไม่เชื่อแต่ก็เป็นไปแล้วอีกพักเดียวหลวงปู่สวงก็พาเด็กชายสร้อยขึ้นไปบนบ้านเจ้าภาพทันเวลาฉันเพลพอดี เรื่องอัศจรรย์เช่นนี้มีอีกมากหลวงพ่อสร้อยเคยเล่าว่าบางครั้งท่านนั่งรถตู้จากกรุงเทพไปทุ่งละลมเพื่อไปกราบหลวงปู่สวงพอรถวิ่งเข้าเขตทุ่งละลมบางครั้งเห็นหลวงปู่สวงท่านเดินดุ่มๆอยู่ข้างหน้าไม่ไกลนักท่านก็บอกคนขับรถว่า ให้ขับแซงหน้าหลวงปู่ขึ้นไปจะได้รับหลวงปู่ขึ้นรถคนขับก็เหยียบเกียร์เร่งหมายให้ทันหลวงปู่ที่จะเดินอยู่ข้างหน้าไม่ไกลนักแต่แปลกอะไรเช่นนั้น รถเร่งความเร็วเท่าไหร่ระยะห่างระหว่างหลวงปู่กับรถยังเท่าเดิมและทุกคนก็เห็นหลวงปู่ท่านเดินอย่างช้าๆอย่างที่ท่านเคยเดินและหลวงปู่เองก็ชราแล้วไม่ได้เดินเร็วสักหน่อยแล้วทำไมรถถึงตามไม่ทัน เมื่อหลวงพ่อสร้อยฉุกคิดได้ท่านจึงบอกให้รถหยุดจากนั้นท่านจึงเดินลงไปตามหลวงปู่สวงก็เดินทันนับเป็นเรื่องอัศจรรย์เกี่ยวกับการเดินหนย่นระยะทางที่หลวงปู่สวงท่านแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์พวกเราชาวภาคกลางคนกรุงเทพเรียกท่านว่าหลวงปู่สวงแต่สำหรับคนศรีสะเกษจะเรียกท่านว่าลูกตะเบาะแปลว่าพระดาบส แม้ว่าหลวงปู่สวงจะสิ้นไปแล้วแต่ท่านก็ยังอยู่ในความทรงจำและเป็นอีกหนึ่งตำนานของพระผู้วิเศษแห่งภูตะแบง หลวงปู่สวงผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ผู้เขียนเองเคยได้ยินคำล่ำลือมาตั้งแต่เด็กว่าตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานั้นเต็มไปด้วยป่าดิบมีอันตรายทั้งจากกับดักระเบิดสัตว์ร้ายโรคภัยไข้เจ็บพูดผีปีศาจแต่ก็เต็มไปด้วยผู้มีวิชาอาคมและผู้วิเศษ ฤาษีชีไพรที่หลีกเล้นซ่อนกายบำเพ็ญตบะญาณอันแรงกล้าพระผู้วิเศษและฤาษีชีไพรโยคีที่กล่าวถึงเหล่านั้นหลายท่านมีอายุเกินกว่า100 ปีขึ้นไปทั้งนั้น อำนาจจิตจากการบำเพ็ญตบะญาณประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ทำให้ฤาษีโยคีและพระผู้วิเศษทั้งหลายสามารถชนะกาลเวลารักษาสังขารมีอายุยืนนานนับร้อยพันปีหลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ศิษย์สำคัญของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้เล่าว่าสมัยที่ท่านเดินธุดงค์ไปยังภูเขาควาย และป่าลึกแถบจำปาสักนั้น ท่านเคยพบโยคีบางตน มีอายุหลายร้อยพันปี นั่งนิ่งจิตดิ่ง อยู่ในฌานสมาบัติ มีต้นโพต้นไทรขึ้นโอบ บางตนก็มีจอมปลวกขึ้นหุ้มตัว บางตนก็มีหินงอกหินย้อยขึ้นตามร่างกาย หุ้มไว้กลายเป็นหิน ท่านเล่าว่า มหาโยคีฤาษีเหล่านี้ไม่ตายนะ แต่จิตอยู่ในฌานบางตนถอดจิตไปชั้นพรหมโลก ที่เป็นฤาษีโพธิสัตว์ก็มี ท่านเหล่านี้มีฤทธิ์มาก แม้ต้องการเดินออกโปรดสัตว์ ก็ต้องใช้อำนาจจิตสลาย สิ่งห่อหุ้มร่างกายออกเป็นจุลมหาจุล เที่ยวออกโปรดสัตว์ได้ตามสบาย ท่านเหล่านี้หลวงปู่แหวนกล่าวว่า แม้ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะบรรลุไม่ตกต่ำ เรื่องที่หลวงปู่แหวนเล่านั้น ดุจดังนิทานปรัมปรา แต่สำหรับชาวบ้านชนบทห่างไกล อย่างเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษนั้น ชาวบ้านแถบนั้น กลับมีพระผู้วิเศษที่มีวัดปฏิปทา ดุจดังมหาฤาษีโยคี ที่หลวงปู่แหวนเคยได้กล่าวไว้ ไม่มีผิด นั่นก็คือหลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบงนั่นเอง ด้วยว่าวัดปฏิบัติและความเป็นมาของหลวงปู่สวงนั้นลี้ลับ ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงท่านคือใคร บางคนก็ล่ำลือว่าท่านเป็นพระเจ้าชัยวรมันพระองค์หนึ่ง บางคนก็สันนิษฐานไปต่างๆนานา บางคนก็เชื่อว่าท่านคือครัวขี้เถ้าหนึ่งในคณะโลกอุดรที่ล่ำลือกัน แต่ที่แน่ๆ คือหลวงปู่สวงก็มีอายุยืนยาวมาหลายปีแล้ว เห็นกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตายาย มีอายุเฉลี่ยอย่างต่ำก็ไม่น้อยกว่า 275 ปีอย่างแน่นอน ทั้งยังมีฤทธิปาฏิหาริย์เป็นที่อัศจรรย์อีกด้วย เช่น หุงข้าวหม้อเล็กนิดเดียว แต่แจกจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมด สามารถเดินหนย่นระยะทางได้ มีความสามารถแบบผู้ทรงอภิญญาสมาบัติอย่างน่าอัศจรรย์ รู้เห็นนิมิตต่างๆ เข้าออกดินแดนลี้ลับไปมาอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ในอดีตที่ผ่านมา เคยมีทั้งพระและฆราวาสที่ได้ร่วมเดินทางเข้าสู่ดินแดนลี้ลับแห่งเขมร และเป็นประจักษ์พยานถึงสิ่งลี้ลับในโลกที่ซ่อนเร้นสายตามนุษย์ ปุถุชนทั้งหลาย เช่นดินแดนที่มีทองคำและเพชรพลอย งอกงามออกมาจากดิน อยู่ตามลำธารอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อลองเอามือไปหยิบจับดูแล้ว ทองคำที่งอกออกมาจากดินนั้น ก็อ่อนนิ่มคล้ายเทียนโดนไฟลนแต่กลับไม่สามารถดึงให้ขาดออกมาได้เป็นเรื่องน่าแปลกอย่างยิ่งหลวงปู่สวงจะบอกกับคณะที่ติดตามท่านไปนั้นว่าเป็นของเขาเพียงคำเดียวเท่านี้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ใช่ของเราคำว่าของเขาอาจหมายถึงมันเป็นของธรรมชาติเป็นสมบัติแผ่นดินเป็นของผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นดังนั้นผู้ที่ไปกับท่านจึงได้แต่ดูและเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในความทรงจำเท่านั้นถือว่าเพียงเท่านี้ก็เป็นบุญวาสนาของชีวิตที่ได้เห็นของจริงว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่เห็นอีกมากมายนักในช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่สวงได้โปรดลูกหลานทั้งหลายนั้นท่านได้แสดงตัวอย่างของผู้ละโลกพร้อมทั้งแสดงความจริงในศักยภาพของจิต อันเป็นไปตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาได้เป็นอย่างดีที่สุดแม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหลวงปู่จะพูดน้อยที่สุดแต่การกระทำของท่านนั้นยิ่งกว่าคำพูดเป็นหมื่นเป็นแสนคำหลวงปู่สวงพระผู้พ้นไปจากโลกและความนึกคิดของปุถุชนผู้มีจิตเมตตาไม่มีประมาณและเป็นแสงสว่างให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เขียนจึงเชื่ออย่างยิ่งว่าพระผู้พ้นโลกย่อมเป็นผู้ที่มัจจุราชไม่เห็นตัวมัจจุราชย่อมไม่อาจทำอันตรายแก่ผู้พ้นโลกไปแล้ว หลวงปู่สวงย่อมเป็นพระผู้อยู่เหนือสมมุติของโลกรวมทั้งความตายด้วยฉันนั้น หลวงปู่สวงเพ่งกสิณไฟครั้งที่แล้วได้เล่าเรื่องประสบการณ์ของพระอาจารย์สร้อยวัดเรียบลาดบำรุงเขตบางซื่อซึ่งถือเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดและสัมผัสปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงแต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ว่าในปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้ว ตอนที่ผู้เขียนไปกราบหลวงพ่อสร้อยสมัยก่อนนั้นไปแต่ละครั้งก็ได้ยินที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับหลวงพ่อสร้อยบ้างหลวงปู่สวงบ้างโดยเฉพาะเรื่องของปู่สวงนั้นแทบจะได้ฟังเรื่องราวไม่ซ้ำกันเลยเรื่องหนึ่งที่ยังจำได้เล่าว่าศิษย์ติดตามหลวงพ่อสร้อยท่านหนึ่งเป็นโรคหอบหืดเมื่ออาการกำเริบจะทรมานมากในครั้งหนึ่งขณะที่ติดตามหลวงปู่สวงหลวงปู่ท่านปัสสาวะเป็นยาให้ดื่มท่านนี้มีศรัทธาเชื่อมั่นจึงดื่มน้ำปัสสาวะของหลวงปู่สวงนั่นแหละไม่น่าเชื่อเพราะตั้งแต่ดื่มน้ำปัสสาวะของหลวงปู่เข้าไปแล้วอาการของหอบหืดก็ไม่เคยกำเริบขึ้นมาอีกเลย